สบายดีลูกหล่ะ
สบายดีป่าลุง
เอาไม่เอาไม่
แค่ต้องนอนไหนกันอ้าวเนี่ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดี FC ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง
สบายดีป่าลุงนะไหม
กินข้าวพี่น้อง
แม่ลง
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ย่างหมูฮ้อนๆ อันนี้หน่อไม้ต้มพี่น้องสะจ่อยเอามาฝากได้เนี่ยหน่อไม้สะจ่อยได้เนี่ย
สบายดีป่าลุงแล้วสบายดีป่าลุง
แจ่วเผ็ดดิบ
มาจ่อยมา
สบายดีป่าลุงนะไหม
แจ่วพริกดิบ
จ่อยมาเล็ดนะ
สะจ่อยก็มาได้นี่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ ไอ้คนเบิ่งเด้อ
แล้วไหนสะจ่อย
โอ้สะจอย
คุณน่ะนอนในเปรน่ะสะจ่อยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
หนาขาวขาว
ตอบคอมเมนต์เขาก่อน
เพิ่นตอบคอมเมนต์
มันจะกดใจรัวๆ
มา
ตอบคอมเมนต์ใน FC พี่น้อง
สบายดีล่ะ
กินข้าวถาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเจ้าหน่อยเพิ่นมากินน้ำ
สบายดีพี่น้องสมองสวรรค์สบายดีล่ะ มาดีลูกมาดี
แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยมั้ย
จ่อยกันมาขนมกินแล้ว กินกันใส่บาตรกินอยู่วัดกันนะ
น้องน้อง เอาคอมเมนต์แล้วมากินข้าวเร็ว ไปกินปลาโต่งฮะ
ฝนตกน้ำหัวหน้า
มันกินปลาโต่งอัน
บ่าวคง
บ่าวโค้งมันหนักฝนลงโต่งแล้วฝนตกเลย
เขากินกับเราบอก เก่งเก่งเหรอพี่
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตามันพี่น้อง
โอ้ย กินผักไปเลย กินผักอีกอู้คนหน่อยกินผักกินลูก
เผ็ด
กินไหมผักลูก ไม่เอา
ย่างหมูกับหน่อไม้นะพี่น้องหน่อไม้ต้ม
เดี๋ยวเพชรดิบ อะไรลูก ไป
หน่อไม้หน่อไม้ หิวข้าวพี่น้องเอ้ย สวยแล้ว
สวยอ่ะเขาชอบเอาสวยอ่ะ ตัวลูกอ่ะตัวลูกตัว เงาะมา เอา
ย่างม่วนฮอดพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนะฝนยังมาอีกแล้วพี่น้องฝนตกมานะ ช่วงนี้ฤดูฝนพี่น้องตกมาตลอดฝนฮะ
ไม่เอาอ่ะ
มันกระเคงเครื่องลูกสาวพี่น้อง ขอโทษด้วยพี่น้องมันบ่เป็นระเบียบพี่น้องเอ้ย
ไม่อ้วน
เพราะว่าพอลูกอ่อนไม่ลูกอ่อนพี่น้อง
อยู่หกอีกนั่นหนึ่ง มันหน่อยและลายเตี๋ยว
น้ำไม้พี่น้องอันนี้น้ำไม้ขอบ้าง
ก็เจอกับเจ๊ก็เราไปหาคนละแบ่งให้ แม่น้องใบหม่อนเนี่ย
ผักบัวละพาพี่น้องบัวละพาพี่น้องหัวหอม
หลายคนเยอะ
ยังไลฟ์ไปต่อคอมเมนต์นะ
อืม
ไลฟ์ไปต่อคอมเมนต์นะ
เราก็จะตื่นแล้ว
ก็คืออย่างเงี้ย โอ้ยลูกอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนทำไมหายแล้ว
ป้ามื่อนี้คลิปไลฟ์พี่น้อย สินอนนั่งเขาลงคลิปลงบนเมือง
มาว่าอยู่เต็มทาง
จากนั่งข้าง เอาไกลกันเลยเหรอ
อยู่ไกลพี่น้องกับเห็นแล้วเนาะพี่น้องได้ยินแต่เสียง
อืม เราชัดจ่อยที่จะกับหมอแล้ว
นี่แต่เสียงกับพ่อนะพี่น้อง
แต่เสียงบ่คักไปเห็นหน้าได้
อืม
ว่าลงภาษีบัตรก่อน
ฮะ
ก็เลยลงภาษีบัตรมา
โอ้
ภาษีบัตร
ชาวชีวัด
ถ้าเซียนอันนี้ ถ้าซีใหม่ลูกกิ่งวัด
เออ
ทำไมว่างที่เราก็ลงเลย
หาพบ หาพบเมื่อสันเอา
หมอ ลูกเขาแหละ มันแม่งถ้าเขาขนาดจะลงมา
อ่ะแล้วเพื่อสิ่งย้อนจากภาพนะมันเปื้อน ย้อน
อ๋อเพื่อนเขาบอกแบบนี้มันถอดท่าแล้วซีแล้วทามาอย่างเฮ้ย
นางมาแล้วพี่น้อง
แบบคือ
สมัครพี่น้อง
หน้าขาวอะไรมันนี่
งามเลยมึงครับจอย
ผมกับขาวหน้ากับขาวมันนี่พี่น้อง
แบบนี้ก็ค่อยไง
ไปซึกนะพี่น้อง ป้า
<laughs> มา
เลย
กินหมู
หมูไปซื้อหมู2 โล
อ๋อ ยายผมมันลงใส่บาตรคนตรงแห้งเราผมลงที่เนาะ
มาแต่มือมากินมือนะปลามือพี่น้องพ้นตกห้ามมือ
ก็เจอแข่งคนเมื่อนะเพื่อนหัวมันว่า
ปลาเพื่อนหัวพี่น้องปลา
เมื่อหัวบ่
นักหัว
ยังหัวยืนบ่
ก็เมื่อเปียกเพื่อพี่น้องนาสั่น
เขาเจอผ่าพ้นเมื่อมึงนะต้องผ่าแตะ
ก็สีจะกินปลาตกก่อน ปฏิกลาห้องไปกินพี่น้อง ปลาตลาดนะ
แซ่บๆพี่น้อง น้ำกินว่าบ่หลายปานนะ
ไม่
เห็นไหม
ไม่เพิ่นเอาหายเฮาด้วยเขาต้มในตู้เย็นไว้ เขาเคยไหมวะมันชงมันบอกเขาเคย
พี่ปลาลูไว้
ไปลูกอ่ะ
คุณ
ไปกล่องลูกไปลูก
แล้ว
คือลูกหลานได้มึง
แค่แต่หัวพี่น้อง
ไปลูกหลานไปดิ
โอ้ยกูเบื่อเด้ถ้าเซ็กไปนับกูเบื่อได้ แน่
เอามันงามแล้วมันเอาเลยค่ะ
บ้า
พร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องสะ
เอาเลยค่ะ
มายายุ
จอยกับมากับลูกสาวนะข้างหลังนะลูกสาวเพิ่น
แกเอามาให้เอา
หืม
มานำ
เอาผม
เอาค่ะ
แต่
ลูกสาวสะจอยกับสี่ตีนได้พี่น้อง
งามเนาะ
บ้าบ้าบ้า
หางามในแนวมันน่ะ
ตีเมื่อหมู่เมืองถ้าหลัก
หลังมามันก็ต้อง
ข้างเฮือนนะหลักเฮือนนะพี่น้อยชอบไปกินหา
เอากำเนาะ
มันเยอะมันสอง
ถ้าหลักน้ำกระซ้อมพี่น้องสาพอไว้
ก็ เอาคือหน้าเขาเลยนะ
ใช้ขี้ข้ามได้ใช่
หน้าก็หน้าก็
เมื่อเรามาหรือเมื่อไร
มาบ่
มันลงวัดได้ไหม
น้ำหลักรอดบ่
มาบ่
มา
มาแล้วก่อน
มาไป มีเพื่อปลาโตคือคนไม่โต
ต้มมาแห้งเขาไปลงมันไปลงหรอก
ของห้างแล้วหมดละเฮ้ย
นั่นแหละ
กดใจในหลวงเขาเบิดบ่เขาด่าเบิด
เด้อพี่น้องเด้อ ตอนหมดครอบครัวแล้วพี่น้อง
เขาจ่อย คอมเมนต์หน่อยจ้าว่า
เขาด่าเขาไม่พี่น้าด่าเราหน้ากับมาพูดแล้ว
เขาด่ากดใจเซยบ่
ไม่ด่าเขาอ่านข้าง นั่นหรอ
ด่าเพิ่นเนาะ
ใครสิดาหน้าของกดใจให้ตลอดพี่น้อง
แล้วแต่เพิ่น เพราะว่า FC สิด่านางนางก็หัก FC คือเก่านางว่า
ทำยังไงแน่
เพราะว่านางอ่านหนังสือบ่เป็น
เสียงแม่
เอาใจ
ยิ้วขังแห้งแบบช่วยเหรอเรื่องมันกินข้าวเช้า
เขาอยากว่าเนี่ยกระดาษนางบ่สนนางว่ะ
เอาขึ้นมาภาษา
นางบ่สนนางว่ะ
บทเส้นพระด่าลงไปด่าหน้าของบทเส้น
เขาจ่อย
เธอ
เขาจ่อยบ่สนใจหรอก
เป็นน้ำมันนะ
เนี่ยที่ถามมาคันได้หมื่นซับได้เฮ็ดได้ไหนได้ยังที่ถาม
ฉะนั้นมือสับหน้าฮะส
มันได้ยังีฮะ
กินมุกกระทาเพื่อมา
มันได้ยัง
ได้หมื่นซับกับบ่ฮู้ว่าได้ยังเนาะพี่น้องแต่ว่า
มันนี่ เพราะว่าเขาบ่เคยได้บ่เขาก็บ่รู้จักเด้อ
แม่ฮะคือแต่พี่น้อง
ฮู้แต่ว่าคันได้หมื่นซับก็ดีใจแบบว่ามีคนติดตามหลายนะพี่น้อง
ดีใจ เอาลูกอ่ะ ทำไมมะออกมา น่าจะไปเห็นกล่องก่อนเนาะ
เมื่อ
ไปดิ
จะมือทำงาน
มี FC คนหนึ่งบ่คอมเมนต์
มีอันยายคนหนึ่งถามคันได้หมื่นซับแล้วสิได้ไหนแต่หมอได้ยังเพิ่นว่า
เนี่ย ได้ยัง
หมอก็ตอบบ่ได้เพราะว่าหมอบ่เคยได้หมื่นซับ
ก็บ่ฮู้ว่ามันได้ยังอีกเพราะ
แต่ว่าเพิ่นฮู้คำตอบแล้วเพิ่นถามเบาไก่
มาจากไหนเนาะแต่เขาก็ยังบ่ฮู้เลยแต่เขาก็จะฮู้คำตอบคือกันแต่ว่าเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้ว่า
เขาจอยแห่งบ่ฮู้แล้วเขาจอย
โอ้โหพี่น้อง
บ่ฮู้ว่าได้13,000แล้วมันสิได้ยังก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
แล้วเวลานักกันดินดีจ้า
โดย หากดีใจฮู้แต่ว่าดีใจบ่
แม่ดีใจ
ฮู้แต่ว่าดีใจคันได้หมื่น
ก็บ่ฮู้
นะ
ซับ
ว่าดีใจยังบ่ฮู้
เพราะหมอก็บ่เคยได้หมื่นซับ
ดีใจ
ก็เลยบ่ฮู้ว่าได้หมื่นซับแล้วได้หยังฮู้แต่ว่าอยากได้หมื่นซับคือหมู่พี่น้อง
พันสองพันกันยังอัน
หายากเนาะ
เห็นบ่
หายากแต่ว่ายายเพิ่น
แม่น
หายาก
ฮู้คำตอบแล้วเพิ่นถามเบาไก่พี่น้อง
บ่ไก่อาจสิฮู้เพราะว่าบ่ไก่ด้าน
ป่า
ยูทูบเบอร์
เบาไก่เราได้หมื่นซับก่อนแล้วก็ฮู้
เอาจอยบ่ฮู้หยังเนาะเขาจอยนี่ก็ได้
จะมือสิบห้ามันไหลไปบ่จะมือ
นี่ไปยัง
ห้ามันไหลไปบ่ ไปหา
เป็นเบอร์เก่าเนี่ย
อืม
ฟังเบิ่ง
ขนาด เพิ่นนั่นเพิ่นไปเพิ่นจะลงที่เพิ่นไปคนเดียวเพิ่น
ข้ามมาไป อืมพอดีเขาก็กลัว อืมการลงไว้
แยกลงบ่
วาย
เสือครบ
เพิ่นไปเฮ็ดหน่อไม้
ว้าย
อยู่ว่า
ขนาดตามมาได้ไหนคือมาบอกนะแค่อย่างมาบอกไปงงว่าเจ้า
จะมาห้องหาคนหมู่วันนี้
อืม
ได้ยินแต่เสียงวอนวอน
ลงลง
มันเอายายให้บ่ไปขอ
อืม
ยายให้ไปหา
ผมคนบ่เคยไปนะ
เพิ่นจะมาฮักหน่อไม้เพิ่น
กอเดียวอย่างม้วนมันกอเดียวอย่างสี่หากอป้า
มันหลายกันบ่
หน่อไม้ได้ตอนนอนนั่งดินมันจะเพิ่นบ่ได้เอาได้มื้อน่ะของเพิ่น
ไม่ครับ อืม
นี่แต่เอาตัวเหี้ยมันบ่ฮักอวดอวด
เนี่ยกับหนอกับ
หน่อสูงมันบ่เอานั่น
อืม
ด่าเป็นยังลูก
เฮีย
ไปลูก
ข้าวพี่น้องเอ้ยแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อากาศเป็นเนาะพระจันทร์ดังไข่นะ
กาดเย็นวะ
กินปลาโต่งเนาะปลาขาวปิ้งปิ้งมันห่อนเนาะ
ตกครับ อืม อย่าง
ถ้าข่าวไม่ผมมาส้มนะอย่าลืม กดติดตามหมอบ้านนอกด้วยพี่น้อง ยังได้ครึ่งหนึ่งของสะจ่อยก็เอาพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเห็นแล้วนะ
ลูกสาวกัน
ถ้าจ่อยได้หมื่นซับหรือหมอก็ได้พันซับ
ก็ดีใจเลยค่ะนี่ก็ได้บ่
อันนี้ใจหลายครับ
ไปวิวนี่ติบ่
โทรหามันคือบ่ติดว่ะ ตึ๊ดตึ๊ดหา
ติดอยู่แต่โทษเนาะ
อืม
เวลาหาบ่มีสัญญาณบ่
เราไปโทรหาว่าที่นั่นเด้
อ๋อ เริ่มกับบาร์เซโลนาแล้วประธานหักคน
โอ
พอ้
ใช่บ่ว่า
ใช้
ครับบอกว่า
ติดนะครับติดอยู่หัดตุ๊ดตุ๊ดไป
โทรไปแล้วติดสาย
เห็นอยู่กรีดกลับมาฮะบาร์เซโลนากับบอลบ้างก็เลย
ยังว่า โทรศัพท์
ล้มกันไปก่อนสินั่น
มึงไม่เอาหายลูกล่ะไม่เอาหายโอ้ยแสบบ่ลูกว่าแสบบ่ลูกว่า
อืม
อันนี้หนังหมูพี่น้องไอ้ปิ้งหนังหมูย่างหนังหมู
เป็นน้ำมันบ่เลย
สีมันๆหน่อยหนึ่งหมอผัดมักมันพี่น้อง
เนี่ย เอาบ่มัก
อืมอืม
ปากกาก็
คันคิงข้ามมาน่ะบ่ท่านคิงข้ามกินหมดแล้ว
ยัง มากได้ทิ้ง
มันมักดังเลย
ข้าวหมากเลยนะ
อืมมัก โอ้ยกินไปคือเก่านะกินไปของตัวคือเก่านะมันนี่แต่ข้าขึ้นมา
ข้าวจอย ข้าวจอยอะไรกินนั่นกินนั่นได้กับอ้วนข้าวจอยอะ
อืม
เดี๋ยวห้านี่ตี้กินหน่อยก็อ้วนกินหลายก็อ้วน
เออ อืม มันขี่กับคนนะพี่น้องมันขี่กับคนแบบว่าไปตึกไปพี่นะ
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
ข้าวพูดเสียงนะครับ พูดเสียงนะ
จะหอมวันที่เท่าไรเธอหอมวันที่หาเท่าไร
คนนี้
พายุนะ
เออตำบลมือ ไหนยังไง
อยากกินนะแม่ป้อนเขานะลูกเนาะ
ก็เชื่อนะ
อีเลยนะ มันเอามือเอาลูกมันเก่งเก่งเก่ง
แสบพี่น้องอิ่มแล้วแต่บ่จากยาพอเสียดายแน่ว่าเรากินคำมาเลยผม มาพอหนังหมูนี่ชอบมึงเลยพี่น้องตาเพิ่ม
บ่ฮักว่ามันนั้นมันได้อยู่ว่า
เอ้า
โผล่มาแล้วนะ
เดี๋ยวซอง
หอมมาก
กินข้ามมาก่อนพี่น้องมันถึงแน่เบิ่งพี่น้องถามเบิ่งกินข้ามกินมันหมูพี่น้อง
โอ้ยสวัสดีป่าลุงว่าหนัง
ป้าทานย่างพี่น้อง
ธิดาสั่งมันแหละพี่น้อง
กินอะไรพี่
เบิ่งดู
นั่งลงนี่ลูกนั่งลง
ท้องพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
บ่เห็นลูกหลานอยากเขาใกล้ๆลูก
มันข้ามมาเลยพี่น้องอ่ะ
ท้องพี่น้อง
ใกล้ๆป้าโผล่มาใส่นั่งกับมันเลยพี่น้อง
ยังไง
มันก็เอามันทันทีแล้วใส่สุดดำหมดเลยจะสึกเป็น
มันมาแต่ตักบาตร
มันจะตักบาตรใส่สุดดำลงวัด
สวัสดีปลาลุงแม่
พี่น้อง
สบายดีค่ะขากงามเลยลูก
เจ้าป้ามันพี่น้อง
ป้าแพงกินแต่น้ำมันมึงเลย
กินแต่มัน
นั่งมากินอีกเลย
กินแต่มันเอาลูกสาว
บังกล่องลูกหล่ะ
บังกล้องนะอุ้มเอา
อันไหนมึงเนี่ยเออกินข้ามกินนะลูก
มึงเท่า
บุ้ยผู้คนที่อยู่เขา
น้ำ
มึงนี่พี่น้องนี่เบิ่งนู่น
ให้พี่น้อง
อิ่มแล้ว
นี่
เขากินมองเห็ดมา
กินยังก่อนลูก
ฮะ
กินยังก่อน
อาเห็ดเข็ม
แม่ก็เล่ามาใหม่
ผัดเห็ดเค็ม
แซ่บบ่
พี่น้องเบิ่งนู่นน่ะสีสดๆออกมาน่ะน่ะพุ่งน่ะออกมาน่ะพี่น้องเบิ่งนู่นน่ะพุ่งน่ะ
แม่นั่นแหละเนาะ
นั่นไหน เอาขึ้นไหนเบิ่งอีก
กินข้าวนี่นางกินข้าว
สู้พุ่งด้วยฮะ พี่น้อง
ไหนยังเป็นหมัดเป็นหมัด ยังย่างอยู่นะลูก แซ่บได้นี่
น้ำมันเลย
ไม่นะ
กินแต่มันบัดตัวนี้
มันบอกกินหนังมัน
พอบ่กินพี่น้องพอจอก
ปลาข้าวเจียว
กินผัดเห็ดเค็มมาแล้ว
กินข้าวมาก่อนแล้ว
หมักกินของมันแล้ว
แต่ไม่เสียดายจะย่อยนะคะ
เฮ้ยยัง
ไม่ใช่หรอ
กิน
เห็นยังสัเอามาดูน้องได้ยังไง
มันจะมาเบิ่ง
นี่น้องได้ยังนี่นี่นี่
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขนม
มาบอกดูน้องได้ยังนี่เนี่ยวิตามินซีลูก
เฮ้ย
ให้เอื้อยกินเลยลูก
เฮ้ยกินน้ำกินน้ำกินน้ำนะ
ให้เอื้อยได้ลูกให้เอื้อยเลย
กินน้ำ
อะไรพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วพี่น้อง
อย่าเชื่อง
มาให้แกะ
สิได้ลาเพียงสำเร็จนะพี่น้อง
ให้แกะลูกแกะให้เอื้อยได้มั้ยกินกัน
อย่าลืมฝากกดไลค์กด
ไปเลยพี่
ไป
แชร์
น้อง
เลยไปเลย
กดติดตามหมอบ้านนอกด้วยพี่น้อง
อ้าว
อย่าลืมหากอะไรก็แจ้ต้องแม่ก็เรากินข้าวในเดือปลาลุงสบายดีปลาลุง
สวัสดีพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
เขาก็พวกเขาน้ำห้วย
ปลาลุง
อะไรพี่น้อง